สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ พ่อใหญ่ดิษโฆษกวงประถมบันเทิงศิลป์มาอีกแล้วเด้อ เอาพี่น้องเข้ามาครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์ครับ ติดตามพ่อใหญ่ดิษหลายๆ พี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดบุญวัดป่าคำหัวช้างนะครับ อยู่ถนนมิตรภาพ เส้นขอนแก่นอุดรพี่น้อง ออกจากขอนแก่นมาก่อนถึงสามแยกไฟแดงเขื่อนอุบลรัตน์ ก่อนฮอดสามแยกไฟแดงเขื่อนอุบลรัตน์ เป็นวัดใหญ่พี่น้องครับ วัดป่าคำหัวช้าง นี่ผมให้พี่น้องเบิ่งถนนมิตรภาพ รถกำลังแล่นไปแล่นมาอยู่ตอนนี้ครับพี่น้องครับ อยู่ติดถนนเลยนะครับ พี่น้องเพิ่นมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานหลายครับ แถวตอนนี้รถจอดบักหลาย พี่น้องมาเฮ็ดบุญ มาง่ายสะดวกสบายครับ เชิญพี่น้องได้มาร่วมเฮ็ดบุญเด้อพี่น้องครับ ตอนนี้ทางในวัดนะครับ เพิ่นกำลังก่อสร้างหลวงปู่ทวดนะครับ องค์ใหญ่ ผมพาพี่น้องย่างขึ้นมา สิย่างขึ้นมาเนินจักหน่อยครับ ทางพุ้นพี่น้องเพิ่นก็กำลังเฮ็ดบุญอยู่ทางศาลาพุ้น ติดถนนเลยนะครับ นี่ติดถนนเลยนะครับ พี่น้องครับ เอา เชิญพี่น้องได้มาร่วมเฮ็ดบุญครับ วัดป่าคำหัวช้าง ผมขออนุญาตถอดรองเท้าเนาะพี่น้องครับ บ่เป็นตาใส่ จริงๆ เขาสิถอดไปที่คุณแล้ว ขออนุญาตมาถอดทั้งพี่ ขึ้นบันไดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยผมจะเข้ามาเฮ็ดบุญนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยจะเข้ามาเฮ็ดบุญตรงนี้ เดี๋ยวเราพาพี่น้องย่างเบิ่งก่อนพี่น้องครับ นะครับ พาพี่น้องย่างเบิ่งซะก่อน โอ้ยครับ ของเพิ่นเอามาถวายพี่น้องครับ เป็นช้าง พี่น้องครับ เต็มเลย พี่น้องครับ เต็มเลยพุ้นล่ะครับ ช้างมีแต่ตัวใหญ่ๆ ช้างหมู่น้อยก็มีนะครับ เอ้า พี่น้องอย่ามาเฮ็ดบุญนะครับ บอกพิกัดอีกเทื่อนึง ถนนเส้นขอนแก่นอุดรนะครับ ก่อนถึงสามแยกไฟแดงเขื่อนอุบลรัตน์ประมาณกิโลหนึ่งนะครับ ฝั่งขวามือเด้อพี่น้อง ถนนมิตรภาพเลยนะครับ ตอนนี้พาพี่น้องย่างมาทางพี้ครับพี่น้อง ทางเพิ่นกำลังก่อสร้างหลวงปู่ทวดนะครับ องค์ใหญ่ครับ โอ้ ขออนุญาตนะครับ พี่น้องครับ เพิ่นกำลังก่อสร้างหลวงปู่ทวดแม่นบ่ครับน้องสาว ครับ เดี๋ยวเฮ็ดบุญ เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายคลิปแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเฮ็ดบุญนำ ป๊าดครับ นี่หน้าหลวงปู่เขาเนาะ โอ้ยครับ เป็นบุญ เป็นบุญ เดี๋ยวผมจั่งสิมาเฮ็ดบุญนำนะครับ ให้พี่น้อง พี่น้องอยากมาเฮ็ดบุญเชิญเด้อพี่น้องครับ ขอนแก่นอุดรครับ ก่อนถึงสามแยกไฟแดงเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ติดมิตรภาพเลยพี่น้อง วัดใหญ่ครับ ผมผ่านไปผ่านมาดู บ่มีโอกาสได้แวะ มื้อนี้เป็นบุญหลายครับ ได้เข้ามาเฮ็ดบุญนะครับ พี่น้อง เรียนเชิญเด้อพี่น้องครับ ขออนุญาตเชิญพี่น้องครับ มาร่วมเฮ็ดบุญวัดป่าคำหัวช้าง เดินทางสะดวกสบายครับ ติดถนนเลย ติดถนนเลยพี่น้องครับ พี่น้องมาเด้อครับ นี่ ผมพาพี่น้องมา หลังจากที่พาพี่น้องไปเบิ่งคลิปนั้นคลิปนี้ มื้อนี้เลยพาพี่น้องมาร่วมเฮ็ดบุญครับ เอา ผมคลิปนี้สิบ่ถ่ายหลายครับพี่น้อง เพราะว่าอยู่ในวัดในวาเนาะพี่น้องครับ ที่พาพี่น้องไปเฮ็ดบุญหม่องหั้นหม่องนี้ แต่ว่าตอนไปเฮ็ดบุญผมขออนุญาตบ่ถ่าย แต่ว่าถ่ายให้พี่น้องได้เห็นว่าหม่องเฮ็ดบุญมีหลายหม่องหลายบ่อนให้พี่น้องได้ร่วมเฮ็ดบุญนะครับ เอา จังใดกะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องครับ ขออนุญาตเฮ็ดบุญเด้อพี่น้อง สุขสดชื่นสมหวัง มีสตางค์ใช้เต็มถุงเต็มไถ่ จงเป็นของพี่น้องคือเก่า เฮาพี่น้องสิมา มาเด้อครับ พี่น้องครับ ก่อนถึงสามแยกไฟแดง เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ขอนแก่นอุดร พี่น้องมาเฮ็ดบุญครับ วัดป่าคำหัวช้าง พี่น้องมีหม่องเฮ็ดบุญหลายอย่าง ทางคณะกรรมการเพิ่นเตรียมไว้พี่น้องได้ร่วมเฮ็ดบุญครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ เอาร่ำๆรวยๆ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านทุกคนเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ